คือข้างหลังเนี่ยมันละเอียดถึงขั้นโลโก้นะ เห็นเลยได้ว่ามีอะไรที่เหมือนกับ detail เล็ก ๆ น้อยๆอันนี้แหละสวยเลยแต่ถ้ามาที่โชว์รูมเนี่ยข้อดีคือเราจะได้เห็นเหมือนกับบางทีบางอย่างที่เราไม่เคยเห็นอย่างหนัง
ครับตรง ได้เลยครับ ใช่ครับ ก็คือได้เห็นหนังอาจจะได้คำแนะนำเพิ่มเติมว่าอันเนี้ยเลือกไปทำไม
สี
หรือว่า
เหมาะหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
หรืออะไรควรจะต้องมีในรถที่
อันนี้เพิ่มเงินใช่ไหม
อันนี้เพิ่มทุกอย่างที่กดส่วนใหญ่ก็จะเพิ่ม
อันนี้เพิ่มเงิน ทุกอย่างที่กดก็ต้องเพิ่มเงิน สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการ Men Story ครับ วันนี้เราอยู่กันที่ Lamborghini Thailand นะครับ แล้ววันนี้เนี่ยผมว่าเป็น EP พิเศษเลยใครที่อยากซื้อรถ Lamborghini How to ครับวันนี้เราจะมาไขข้อข้องใจกันว่าเฮ้ยการที่จะเป็นเจ้าของ Lamborghini 1 คันเนี่ยต้องทำยังไงบ้าง เรานัด Sales Manager ของเขาไว้ครับ ยังไงเดี๋ยวตามเราไปดูรถแล้วกัน แล้ววิธีการสั่งรถของ Lamborghini เป็นยังไง เดี๋ยวตามผมมาดูครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่พีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวถามอย่างนี้หน่อยว่าปกติเนี่ยวิธีการ how to ในการสั่งรถ
ครับ
Lamborghini 1 คันเนี่ย
ครับ
มันมีวิธีหรือ process ยังไงบ้างครับ
ก็จริงๆแล้วถ้าสมมุติว่ามาดูรถที่อยากจะ config ใหม่นะครับผมที่เราชอบก็มาเลือก option กับเราหรือว่าจะเลือกจากเว็บที่บ้านก็ได้แล้วส่งโค้ดมาให้เราดู
ก็คือจริงๆแล้วสามารถเลือกได้ทางเว็บไซต์ที่บ้าน
ครับผม ใช่ครับ
หรือจริงๆเข้ามาที่โชว์รูมก็ได้
ก็จะได้คำแนะนำด้วยเพราะว่าบางทีอาจจะไม่รู้ว่าอันนี้จำเป็นไหมหรือว่าอันนี้มันฟังก์ชันยังไงอะไรเงี้ยครับ
ครับผม โอเคยังไงวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราลองให้ดูแล้วกันว่าเฮ้ยถ้ามาที่โชว์รูมเนี่ยประสบการณ์ในการที่เราจะมาสั่ง Lamborghini ของเรา1คันเป็นยังไงเดี๋ยววันนี้ให้คุณพีทพาเราไปเปิดประสบการณ์หน่อยว่า
ครับ
how to ในการสั่ง Lamborghini ครับ
ยินดีครับเชิญครับ
พี่พีทครับแล้วตอนนี้เราอยู่ในห้อง Personam เนาะคือถามหน่อยว่าห้องนี้เนี่ยมันมีอะไรที่พิเศษบ้าง
ครับ คือฟังก์ชันถึงห้องนี้ก็คือเหมือนกับว่าให้เรามา config รถใช่ไหมครับบางทีเราก็นึกภาพไม่ออกมันก็จะมีสิ่งของที่มันจับต้องได้
อ่าฮะ ครับผม อ่า
เช่นหนังให้ดู Alcantara หนังจริงสีไหนหรือว่า
อ่า อือฮึ
ลายล้อแม็กเพจสีรถ บางเราอาจจะไม่เคยเห็นสีนี้แต่ว่าในห้องนี้มันก็จะมีหลายๆสีที่เราเลือกมาเพื่อโชว์ให้ดูอย่างเช่นบนกำแพงเนี่ยครับ
อ่า ก็คือในบนกำแพงนี้ก็จะเป็นสี
ใช่
โอ้โหก็ Lamborghini ก็หลักๆนี่โอ้โหหลายสีมากๆนะ
หลายสีหลายสีครับผม
เดี๋ยวเราจะลองมาเรียกว่าเป็นเจ้าของ Lamborghini 1คันเนี่ยต้องทำยังไงบ้างเดี๋ยววันนี้รถรุ่นใหม่ล่าสุดเลย
ครับ revuelto
เพิ่งเปิดตัวเลย
ใช่เป็นตัว flagship ของเราอะครับก็คือเป็น V2 Plug-in Hybrid ครับผมก็เป็นชื่อ revuelto
ก็คือเป็นรุ่นพี่ใหญ่ที่สุด
เป็นใช่ครับเป็น flagship ตัวใหญ่สุด
เป็น flagship คันนี้คือเพิ่งเปิดตัวเลยใช่ไหมฮะ
เพิ่งเปิดตัวได้ไม่นานครับ
โอเควันนี้เดี๋ยวเราจะมา config คันนี้กัน นะครับผมเริ่มต้นเลยอันนี้คือจริงๆแล้วสามารถเข้าได้ทั้งบ้านเหมือนกันใช่ไหมพี่
ใช่ครับ ก็คือถ้าเข้าไปในเว็บ Lamborghini แล้วก็ไปเลือกรถที่เราต้องการแล้ว config อะครับ ถ้าจะเห็นจากหน้าด้านบนเนี้ยจะเห็นคำว่าโค้ดอยู่ใช่ไหมครับ
อ่าครับผม
คือสมมุติว่าถ้าเรา config เสร็จเรากด
โค้ด
summary มันก็จะขึ้นโค้ดมาให้ ทีนี้ถ้าส่งโค้ดมาให้ผมอะผมก็จะ เปิดเห็นเดียวหน้าจอเดียวกันกับที่บ้านว่าเลือกอะไรไปบ้าง เราก็ทำราคาให้ได้
อ๋อก็คือสามารถทำราคาได้เลยแต่ถ้ามาที่โชว์รูมเนี่ยข้อดีคือเราจะได้เห็นเหมือนกับบางทีบางอย่างที่เราไม่เคยเห็นอย่าง
จากโค้ดใช่ได้เลยครับ ใช่ครับ
หนัง
ก็คือได้เห็นหนังอาจจะได้คำแนะนำเพิ่มเติมว่าอันเนี้ยเลือกไปทำไม
สี อ่าเหมาะหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
หรือว่า หรืออะไรควรจะต้องมีในรถ
อ่า
ครับผมหัวข้อข้างบนเนี่ยก็คือเป็นรุ่นที่เราขายอยู่ปัจจุบัน
อ่า ตอนนี้มี
Huracan Urus revuelto ก็เราเลือก
อ่า
revuelto เราก็คลิกเข้าไปครับผม พอคลิกเข้าไปในรถเนี่ยเขาก็จะมี pre configuration
อ่า
ก็คือเหมือนกับว่าจริงๆแล้วตัวคันเนี้ยสเปคคล้ายๆกับคันที่เปิดตัว
ครับผม
นะครับผมก็ถ้าเราคลิกเข้าไปเนี่ยเราก็จะได้ base จากคันนี้มาเลยส้มเบาะดำส้มล้อ
อ่า
option มาแล้ว แต่ถ้าเราต้องการ plain เลยก็คือเขาจะมีให้เลือกเวอร์ชันนึงคือเป็น
อันอ๋อ
base offer
อันนี้คือแบบเริ่มต้นเลยอ่ะอ่า
ใช่ครับ ก็คือทุกอย่างในเนี้ย จะเรียกว่าก็คือไม่ได้เสียตังค์
อ่าแต่ถ้าเมื่อกี้เป็นคันส้มคันแรกเนี่ย
ครับผมก็คือไม่มีค่า option คันส้ม
มีเพิ่มเงินแล้ว
ก็ตั้งแต่เรื่องสีจะเป็นเรื่องล้อเรื่องเบาะพวกนี้จะเพิ่มเงินนะครับผมก็ตัวเข้ามาข้างในหลักๆเนี่ยมันก็จะแบ่ง
อ่า อ่า ครับผม
main part ก็คือ exterior ก็คือภายนอกก่อน
ครับผม
ภายนอกฝั่งซ้ายเนี่ยมันก็จะมีตั้งแต่ paint สีครับสีมันก็จะมี
เออ
base offer ในเนี้ย
สีที่ไม่เสียเงินใช่ไหม
ใช่ครับแต่ไม่ได้ทุกสีใน
อ่า
base offer นะครับส่วนใหญ่จะไม่เสียเงินอย่างเช่นในนี้ก็คือจะมีสีเหลือง
อ่า อ่า
Inti เนี่ยที่เสียสีเหลืองนี่ฟรี
ครับผม
อะไรประมาณนี้ครับแล้วก็มันก็จะแบ่งเป็นชื่ออารมณ์ของสีแบบ
โอเค
Sportiva
อ่าฮะ
Contemporary อะไรอย่างเงี้ยครับ Elettrica Classica คือสีมันก็จะมีโทนสีในความเป็นคลาสสิก
อ่า คลาสสิกก็อาจจะเหมือนกับไม่ได้ metallic มาก
ใช่คลาสสิกมันอาจจะเป็นสีในรุ่นของแบบพวก30 anniversary 30 ปีวิโอลามก็อยู่ในนี้ก็คลาสสิก
อ่า
สี Ad Personam ก็คือสีพิเศษสีที่แบบว่าเราอาจจะไม่ได้เห็นใน config รถทั่วไปสมัยก่อนไม่เคยเอามาใส่อันนี้เขาก็ใส่มาใน
อ่าฮะ
config ให้ดู
อ๋อก็คือเป็นสีพิเศษซึ่งพวกนี้เพิ่มเงินทั้งหมด
เพิ่มเงินทั้งหมดใช่ครับ
อ่าก็คือเราจะมี base offer นะซึ่งไม่ต้องเพิ่มเงิน
ใช่ ก็จะไล่มาสีอะครับมันก็จะต่างกันที่สี
อ่าครับผม
solid ก็คือไม่มี metallic
อ่าฮะ
มี metallic มี glitter พ่น4ชั้นสีด้าน
อ่า
ก็จะราคาก็จะต่างกันยิงสีที่แพงที่สุดส่วนใหญ่จะเป็นสีด้าน
อ่า
ครับผมแต่ว่าถ้าเป็นสี
อ่า
Ad Personam สีพิเศษเนี่ยเหมือนเลือกมา config ต่างหากให้เขาทดลองทำอ่ะก็อาจจะแพงเหมือนกันก็คือขึ้นไปอยู่ตั้งแต่1.5 ล้าน 1.7 ล้าน 2 ล้าน
ถ้าเป็นสีด้านปุ๊บเนี่ย จะมีราคาแพงขึ้นมา
แพง แพงแพงครับใช่ครับ
เผื่อท่านผู้ชมเป็นความรู้นะเผื่อบางทีไปซื้ออันที่เป็นอาจจะเป็นuse
ครับ
ถ้าเกิดจะดูเรื่อง option อันดูอันแรกเลยดูเรื่องสีก่อน
ครับ
นะถ้าเกิดเป็นสีด้านปุ๊บเนี่ยแสดงว่าราคาเพิ่มมาแล้ว
ราคาแพงใช่ครับ
โอเค
ล้อแม็กเนี่ย standard เนี่ยเขาก็ให้มาเป็นล้อ20 21 นิ้วเท่ากับตัว gen ที่แล้ว Aventador
อ่าฮะ
ก็สามารถเลือกได้3สี ก็คือดำเงาล้วนเลยแล้วก็เป็น
อ่า
diamond cut
ครับผม
แล้วก็ diamond cut ที่เป็น gold คราวนี้จะรู้แล้วว่ารถจริงๆหน้าเรามันเตี้ยสุดแค่นี้จากพื้นื
อ ม
นะครับแล้วก็มีหลายๆชิ้นที่เปลี่ยน
โอ้อันนี้เรียกว่าละเอียดมากๆนะ
ใช่ครับอย่างไฟหน้าตรงนี้ครับตอนแรกเป็นสีดำด้านใต้
ครับผม อ่าฮะ
เราก็จะเห็นหลักๆเป็นตัว Y
ครับผม
แต่พอคราวนี้เราเลือก body color ตัวใต้ไฟมันจะเป็นสีฟ้าขึ้นมา
อ่า
ก็จะเหมือนกันเน้นไฟหน้าขึ้นมาแล้วแต่ชอบบางท่านอาจจะชอบบางท่านอาจจะไม่ชอบ
ครับผม
เลือกได้หมดครับ
คือข้างหลังเนี่ยมันละเอียดถึงขั้นโลโก้นะเห็นเลยได้ว่ามีอะไรที่เหมือนกับ detail เล็กๆน้อย
ครับจริงๆแล้วตัวลายข้างล่างเนี่ย สามารถเลือกเป็นคาร์บอนได้หลายชิ้นก็คือสมมุติว่าถ้าเราเลือกlower part ละกันครับ
ๆครับผม
ชิ้นด้านล่างตั้งแต่ล่างไฟหน้าลงมาที่เป็นสีดำที่เราเลือกเมื่อกี้ body color มันจะกลับมาเป็นคาร์บอน
อ่าจากดำด้านก็เป็นคาร์บอนไฟเบอร์เข้ามา
แล้ว คาร์บอนหรือกระจกข้าง
อ่า
ช่องลมด้านข้างหรือว่าครีบระบายอากาศ aero ตรงประตูเนี่ย
ครับผม
ก็จะเป็นสีคาร์บอนได้
อ่า
สมมุตินะครับถ้าเราจะเลือกให้เห็นชัดหน่อยก็คือจะเป็นตัว ประตูตอนนี้สีเดียวกับรถใช่ไหมครับ
อ่าอันนี้ครับผม
เดี๋ยวเราเลือกเสร็จปุ๊บเป็นคาร์บอนเนี่ย มันจะเป็นคาร์บอนละ
อ่า
เนี่ยฮะ
อ่าโอ้โหเรียกว่ารถก็ดู
ด
ดุขึ้นุ
ขึ้น
ดูสปอร์ตขึ้นจากการที่มีคาร์บอนไฟเบอร์นะ
ใช่ครับ
อ่าคันนี้สีก็จะเป็นสีฟ้า matte
ใช่ครับ matte
แล้วก็ดูแบบ
เนี่ยครับเนี่ยห้องเครื่องก็คือคาร์บอน
อ่า อืม
ก็แล้วแต่ความชอบครับถ้าชอบก็อันนี้ก็จะจบของหน้า
โอเค
exterior
อันนี้เพิ่มเงินใช่ไหม
อันนี้เพิ่มทุกอย่างที่กดส่วนใหญ่ก็จะเพิ่มครับ
อันนี้เพิ่มเงิน ทุกอย่างที่เพิ่มที่กดก็ต้องเพิ่มเงินนะใน interior นี้เลือกอะไรได้บ้าง
คือ interior เนี่ยจริงๆแล้วเลือกได้ค่อนข้างเรียกว่าเกือบจะทั้งหมดเลยฮะก็จะเหมือนกับสีรถเหมือนกันก็คือเขาจะแบ่ง
อ่า ครับผม
สไตล์ของตัวเบาะเป็นตั้งแต่ว่าเราจะเลือกแค่ปีกเป็นสีเพราะว่าเวลาเรานั่ง
อ่า
ถ้าเราเลือกเบาะสีตรงกลางนั่งเราไม่เห็นสี
อ่า
ใช่ไหมครับอย่างเช่นตรงกลางเนี้ยเราเลือกสีแดงเนี้ยเรานั่งทับไปเราอาจจะไม่เห็น
อ๋อ อ่ามองไม่เห็นเพราะฉะนั้นเราต้องเปิดปีกข้าง
เราก็จะเลื อกปีกข้าง
ปีกข้าง
หรือบางคนเราอาจจะชอบทั้งตัวเลยให้เป็นสีทั้งตัว
อ่า
เราก็เลือกได้ว่าสมมติแบบอยากจะได้สีภายในแดงสมมตินะครับขาวหรือว่าเขียวเงี้ยเวลาเลือกปุ๊บมันก็จะเปลี่ยนทั้งเบาะเลยแต่ว่าพวกนี้ถ้าเลือกสีอ่อนๆโทนขาวเงี้ยอาจจะต้องระวังรักษาหน่อย
อาจจะเลอะง่ายนิดนึง
นะครับ ใช่ถ้าคนชอบสีขาวก็อาจจะเลือกตรง
อันนี้แหละสวยเลยแต่สวยวันออกจากโชว์รูม
ใช่ <laughs> แต่ถ้าเลือกเป็นปีกก็จะค่อนข้างสบาย
เออ อ่า ดูแลง่ายอันนี้ดูอันนี้ยังเห็นอยู่เป็นดำเนอะ
ครับ ใช่ครับเป็นดำคือเนี่ยตอนนี้ขาวๆมันก็จะไม่โดนส่วนที่เราสัมผัสเป็นหลัก
โอเค
ถ้าจะเห็นบนเบาะครับมันจะมีด้าย stitching อยู่นะครับ
เป็นได้นะ
เราเนี่ยสามารถเลือกได้จริงๆคนละสีไปเลยก็ได้ หรือจะ
อ่า
invert ได้ก็คืออะไรที่เป็นสีดำเนี่ยใช้ด้ายขาวอะไรที่เป็นสีขาวใช้ด้ายดำมันก็จะโชว์ลาย
ขาว ดำ contrast กันนิดนึง
contrast กันแต่ว่าบางท่านก็อาจจะถ้าไม่ชอบชอบเรียบๆก็เลือกแบบนี้มันก็จะเห็นเป็นโลโก้ลัมโบที่ปักข้างบน
นี่ไง ใช่ก็เห็นให้มันชัดขึ้นแล้วกัน
เห็นให้มันชัดขึ้นครับผม
บางคนอยากเห็นว่าเฮ้ยให้มันลายมันเด่นขึ้นเห็นได้คือปกติถ้ารถที่เป็นรถใช้งานปกติเนี่ยจะไม่สามารถเลือกได้ละเอียดขนาดนี้เนาะ
ครับ ใช่ครับอันนี้มันเหมือนกับอยากให้
ครับอันนี้
ได้รถที่เป็นของเรา
อ่า
ที่เราชอบจริงๆ
ที่เราชอบจริงๆใน interior เนี่ยสามารถเลือกได้หมดเลย
ครับ ใช่ อะไรที่เราไม่ชอบเราก็ไม่จำเป็นต้องจ่าย
อ่าครับผม
ฝั่งหนึ่งของ option ที่เลือกได้คือเป็น option ที่ตามองไม่เห็นละกันครับมันเลยไม่จำเป็นต้องมีรูปแต่ว่ามันมีฟังก์ชัน
อ่า ครับผม อะไรบ้างเอ่ย
เช่นก็คือเหมือนกับ Surround Pack ก็คือแบบขับบนถนนมันก็จะมีพวก Lane Change Assist Traffic Cross เราเลือกได้หรือ
อ๋อ
Parking Package ตัวเนี้ยถ้าเรากดเข้าไปมันก็จะมีเซ็นเซอร์มีกล้องอะไรเงี้ยครับ
อันนี้สำคัญเนาะ ปกติรถ
Top View
ถ้าตัว standard เลยคือไม่มีเซ็นเซอร์มาเลย
ใช่ถ้าเราไม่เลือกครับ
ถ้าเราไม่เลือกไม่มีนะ
คืออย่างรถสปอร์ตของ Lambo ตั้งแต่รุ่น gen ก่อนๆนะครับคือถ้าเราเลือกแยกได้จะเอาเซ็นเซอร์อย่างเดียวก็ได้
อ่า
แต่ถ้าเอากล้องต้องเลือกเซ็นเซอร์
อ่า
แต่ถ้าไม่เอาอะไรเลยก็คือไม่มีอะไรเลยใช่ครับ
ก็ไม่มีอะไรเลย โอเคบางคนก็บอกว่ามันไม่จำเป็นแหละขับรถสปอร์ต
ใช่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 ก็เหมือนแบบบอกไปที่ห้างก็มีคนโบกอยู่แล้วอยู่บ้านก็มีคนโบกอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ
อ่า ครับผม โอเค
แล้วก็พวกมันก็จะมีแบบว่า headlamp ที่เป็นแบบปกติ Lambo ไม่ค่อยมีให้เลือก headlamp แต่ตัวเนี้ยสามารถเลือกเปลี่ยน headlamp ไฟหน้าก็คือจะเป็น Matrix Beam พวก Adaptive Headlight
อ่า
ก็คือเลี้ยวตามรถเลี้ยวหลบไฟเลี้ยวอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อตัวนี้
Automatic High Beam ครับผมเลือกได้แล้วก็มันมี Smartphone Interface ก็คือแบบ
อ่า
Apple CarPlay Android ครับแต่ส่วนใหญ่ Lambo จะเป็น Apple CarPlay
คาเพ
รุ่นเนี้ยมี Android Auto
โอเค
ให้ด้วย
เรียกว่าใครที่เป็นสาย Android หรือสาย iOS ครบหมด
ใช่ครับ เลือกได้ครับแล้วก็สมมุติว่าถ้าเราเลือกตรง
โอเค
option ที่เราโอเคแล้ว
ครับผม
เราไปกดyour car your car เนี่ยคือ
อ่า
summarize ทุกอย่างที่เราเลือกไป
โอเคอันนี้คือสามารถ config ได้จากบ้านและที่สำคัญเลยเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยเราอยากรู้ราคาเนี่ย
ใช่ เนี่ยครับ
นี่เลยก็จะมีโค้ดอยู่
โค้ดเนี่ยครับ พอส่งแค่ถ่ายรูปหน้านี้ครับส่งมาให้ เราขอเวลาสักนิดนึงเดี๋ยวทำราคาให้ครับผม
โอเคก็คือดูจากบ้านก็ได้แต่ถ้าเกิดมาที่นี่เนี่ยเดี๋ยวเราพาดูแล้วกันว่าเฮ้ยจริงๆแล้วมันมีอะไรให้เลือกอีกเยอะมากพอสมควร
ครับผม ก็ถ้าหน้าที่สรุปเนี่ยมันก็จะโชว์ชัดเจนเลยครับไล่ตั้งแต่ exterior เลยให้เราดูว่าสีที่เราเลือกนี่คือสี
อ่า
matte นะเป็น blue triple
ครับผม
ล้อตัวนี้เป็นล้อตัวที่ใหญ่สุด 21 22 นิ้ว สีดำเงาฮะคาลิเปอร์เป็นสี
อ่าฮะ
Ad Personam สีเขียว
ครับปกติแล้วถ้าหลังจากเลือกเสร็จแล้วเนี่ยถ้ารถเราเข้าสู่ลายผลิตแล้วเนี่ย Lamborghini ใช้เวลารอประมาณ
คือจริงๆ
นานขนาดไหน
อย่างนี้ครับ ปกติเนี่ย เวลาที่รอนานเนี่ยคือเวลาที่รอว่ามีสล็อตผลิต
อ่า
คือต้องบอกว่าตั้งแต่ปีที่แล้วเป็นต้นมาเนี่ย Lamborghini เหมือนจะเปลี่ยนวิธีการสั่งรถคือสมัยก่อนของเราเนี่ยประมาณ6เดือน
ครับ อ่าฮะ
ตอนนี้ตั้งแต่มีโควิดมี สงครามเหตุการณ์อะไรก็ตามเนี่ยมันทำให้รถมันนานขึ้นมันก็มาเป็น 8เดือนเริ่มมาปีหนึ่งปีครึ่งแต่อย่างรถรุ่น
อ่า ครับ
revuelto เนี่ยคือเขาบอกว่าเขาอยากจะทำให้
อือฮึ
มันไม่ได้เป็น limited นะครับแต่มันผลิตไม่เยอะ
ครับ อ๋อมันเป็นไม่ limited แต่ผลิตไม่เยอะเอ๊ะใช้คำพูดดีมาก
เพราะ <laughs> ว่ามันเป็นเหมือนกับว่าหลาย ๆ อย่างเป็น handmade แล้วมันใช้เวลานานอย่างคาร์บอนไอตัวโครง
อ่า
mono fuel cell เนี่ยสมัยก่อนรถอย่าง
ครับ
Aventador หรือรถทั่วไปจะมีเฉพาะคนขับก็คือเป็นอ่างที่นั่งที่เหลือเนี่ยจะเป็นอลูมิเนียมยื่นออกไปแขนขาอะไรก็ตาม
อ่าอ่าอ่า
revuelto เนี่ยเป็นคาร์บอนยื่นไปถึงสุดฝากระโปรงหน้าเลยเป็นคาร์บอนหมดยกเว้นช่วงหลังที่รับเครื่องยนต์ก็จะเป็นอลูมิเนียมมันก็จะใช้เวลาค่อนข้างนานและรถเนี่ยที่สั่งเนี่ย
ครับผม
ประมาณอย่างน้อยตอนนี้ประมาณ2ปี
2 ปีนะ
ใช่ครับ
วันนี้เนี่ยสมมติว่าเราตัดสินใจได้แล้วเก็บเงินได้แล้ว
ครับ
นะครับก็มา config เสร็จปุ๊บรอประมาณ2ปีให้ได้สล็อตนะ
2 ปีใช่ครับ
ครับ
สล็อตจะได้ก่อน2ปีครับอาจจะรอพอใกล้ๆที่เราจะได้สล็อตจริงๆเรามัดจำ10%ของราคารถบวก
อ่า
option
อ่าถ้าเราสมมติอยากจะเปลี่ยนใจเล็กๆน้อยๆเนี่ยเปลี่ยนได้ไหมพี่
มันมีระยะเวลาครับ
อ่า
คือสมมุติว่าตั้งแต่วันนี้ที่สั่งไปเรายังไม่มีสล็อตถูกไหมครับ
ครับ
เราก็จะเหมือนกับว่าพอเริ่มที่เรารู้ว่าโรงงานให้สล็อตเช่นอีก3เดือน
จะผลิตแล้ว
มีผลิตแล้วมีแน่ๆแล้วก็ได้มา1คันแล้วเป็นคันนี้พอดีเราก็จะแจ้งลูกค้าว่าโอเคที่มัดจำมานะครับ option เนี้ย confirm นะ
ต้อง confirm แล้วนะอ่า
ถ้าไม่ confirm เนี่ยยังสามารถเปลี่ยนได้อยู่แต่มันจะมี
อ่า
deadline
เข้าใจ
ซึ่งถ้าเลยเวลาเนี้ยโอกาสที่จะได้เปลี่ยนนะไม่มีแล้ว
โอเคเพราะเขาทำไปแล้วอ่ะพูดง่ายๆเพราะเขาทำ
เพราะเขาสั่งของมาใช่ครับ
เขาทำให้เราคันต่อคันไปแล้วเพราะฉะนั้นเปลี่ยนมันจะเปลี่ยนไม่ได้ในเมื่อระยะเวลามาถึงแล้ว
ใช่ หลังจากที่ confirm ไปแล้วรอบที่ 2ครับผม
โอเค ใครนะฮะที่ดูอยู่เนี่ยผมว่าน่าจะได้ไอเดียแล้วกันการที่จะเป็นเจ้าของ Lamborghini 1 คันนะต้องทำยังไงบ้างนะครับเข้ามาเรียกว่าอย่างแรกเลยเข้ามาที่โชว์รูมได้ก็มีเรียกว่า sales team เนี่ยคอยให้คำแนะนำแล้วกันนะบางทีโอ้โหเรากดเองในเว็บไซต์เนี่ยอาจจะงงนิดนึง
งงใช่ครับ
แต่ถ้าเกิดสุดท้ายแล้วก่อนที่จะเข้ามาเนี่ยสามารถเข้าดูที่เว็บไซต์ได้ก่อน
ครับ
นะครับผมหาข้อมูลมาก่อนได้ต้องขอบคุณพี่พีทมากๆนะครับผมสำหรับข้อมูลดีๆนะฮะกับ
ครับขอบคุณครับ
How to นะครับในการเลือก Lamborghini 1 คันนะฮะยังไงวันนี้นะครับถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถติดต่อได้นะฮะทาง Lamborghini ประเทศไทยนะครับ Renazzo Motor นะครับผมในวันนี้ขอบคุณพี่พีทคร
ขอบคุณครับขอบัคุณครับ
บ